เอาค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วเนาะค่ะ แม่ครัวบ่ไปไสวกไปเวียนมาอยู่ในคลิปพ่อพี่น้อง บ่ไปไสเนาะค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันคือเก่าสำหรับแม่ครัวพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวก็สิได้เดินทางไปหา เดินทางไปปลงศพปู่ 578 มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ว่างงานหรือว่าผู้มีโอกาสกะเดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัว โอ้ เดี๋ยวไปหากระดาษก่อนค่ะพี่น้อง เอ้ย แม่ครัวได้วิ่งหยังบนอมตะ ได้สูตรวิ่งบ่ เอาวิ่งบนตัวเดียวแม่ครัวยังบ่ทันได้ลงเด้อค่ะพี่น้อง เอาสำหรับผู้รอก็รอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับสายประมูลล่างหลุดออกมาน่ะ ประมาณวันที่ 10 หรือวันที่ 11 นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ประมาณวันที่ 10 หรือ 11 นี่แหละค่ะ กะน่าจะมาฮอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับประมูลหลุดล่างของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับประมูลหลุดล่างของเฮาเดี๋ยวก็ออกมาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เคยมาตอนนั้น อ่ะ เฮาก็รอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็รอเบิ่งนำกัน เอา มื้อนี้แม่ครัวมีอิหยังเพิ่นว่า วิ่งบนอมตะ เดี๋ยว ใกล้มื้อใกล้เว็น ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ อาจารย์ผู้ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหาแม่ครัว เพราะว่าให้แม่ครัวได้ไปฝากต้อนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ สำหรับขอบคุณทุกอาจารย์ ขอบคุณ ทุกเซียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหาแม่ครัว เอาสำหรับอาจารย์ท่านใด ที่บ่มีความสามารถหรือว่าที่บ่มีโอกาสที่จะเอาตัวเลขแนวทางของท่านมาเผยแพร่ได้ก็ฝากมาทางแม่ครัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากมาทางแม่ครัวได้ แม่ครัวก็สิลงให้ บ่ว่าอาจารย์น้อยใหญ่เนาะค่ะ มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เพราะว่าหยัง อาจารย์น้อยๆก็เข้า อาจารย์ใหญ่ๆก็เข้า เพราะว่าตัวเลขแนวทางบ่มีผู้ใดฮู้มาก่อนว่าจะออกตัวใดหรือว่าเดินตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนด่านขุนทด คลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ คนด่านขุนทดนี่ เพิ่นเอามาฝากต้อนพี่น้อง วิ่งบนอย่างเดียวเด้อค่ะ วิ่งบนอมตะนี่ ฟังคำว่าชื่อว่าอมตะนี่คือสิบ่หลุดจักเทื่อว่าพี่น้อง แม่ครัวว่านี่ 16 กรกฎาคม 67 นี่ วิ่งบนอมตะ สูตรอมตะนี่คิดว่าต้องเป็นสูตรอมตะแน่นอน เพราะว่าถ้าคำว่าอมตะนี่คือสิบ่หลุดจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ผู้ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหาแม่ครัวนะคะพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณ FC หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เฮาที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหาแม่ครัว หรือว่าขอบคุณ FC ผู้กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ที่กดติดตามแม่ครัว แม่ครัวก็บ่มีแนวสิตอบแทนเนาะค่ะพี่น้อง ก็หาตัวเลขแนวทางเข้ามาตอบแทนท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางให้เฮาเอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็คือเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดสิเดิน ตัวใดสิออกเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับตัวเลขของคนด่านขุนทดนะคะ วิ่งบนอมตะ โอ้ มาชนตัวใดกับของแม่ครัวเนาะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียวค่ะพี่น้อง บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปล่างถือว่าผิด วิ่งบนอมตะคนด่านขุนทดเนาะค่ะเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัว เอา ผู้ที่เดินทางเข้ามาหาปู่ก็ยังทันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนอุดรกำลังเดินทางมา หลายๆ คนที่เดินทางเข้ามาที่จะมามื้อนี้เนาะค่ะ หลายๆ อาจารย์ หลายๆ ทุกเซียนหรือว่าทุกแอดมินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยูทูบหลายๆ ช่องกะสิมาพ้อกันในงานปู่ 578 มื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ ไปพ้อกันอยู่ในงานคือเก่า เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้สำหรับคนด่านขุนทด 321 หรือว่า 123 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง เอ้า คือชนกันกับอันคนหลังเขาแท้น้อ 2 แล้วก็ไปชนกับของแม่ครัวพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา แม่ครัวยังบ่ทันได้ลงบัญชีเพิ่นอยู่ เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ